อาหารบ่อตกปลาเนี่ยมันแซ่บผมจำได้แซ่บ
ถูกต้อง ถูกต้อง มันเป็นตั้งแต่ยุคผมแล้ว
ติดใจ เออ
ตั้งแต่ยุคผมตกปลาใหม่ๆอ่ะคือ
อืม
มันเหมือนกับเป็นอ่ะ มันเหมือนเป็นกับแกล้มของคอเหล้าโดยเฉพาะอาหารที่บ่อตกปลาแปลก
รสชาติมันต้องจัดจ้านเออ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญ ก็ต้องเอาปลามากิน
อืม
อ่าอย่างอย่างยุคผมไปอ่าบึงสำราญยุคแรกอ่ะที่อยู่สุขาภิบาลอ่ะ คือไปเนี่ยได้ถวายต้องแสงจันทร์เลย เคยได้ยินไหม
สวายแสงจันทร์เมนูเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่นะไหนพี่พี่ลองเพราะว่าเด็กๆดูช่องผมเยอะมันเป็นยังไงสวายแสงจันทร์อืม
อ่า คือคือผมดูในทีวีนะ สวายแสงจันทร์นะคือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าสวายเนี่ยมันคาว
อืม
มันไม่อร่อย
ทุกวันนี้ก็ยังเชื่ออยู่
อ่าเชื่อไหมในทีวีอ่ะคนที่สาธิตวิธีการทำสวายแสงจันทร์อ่ะเขาต้องเอาเส้นคาวออกอ่ะ
อืม
ชื่อคุณสมชาย
เออ
อ่า
คุณสมชาย
ในทีวี
คุณสมชายเจ้าเจ้าของบ่อ
อ่า ใช่
ก็คือทุก
ยังหนุ่มอยู่เลยยังมีหนวดจิ๋มอยู่เลย
เอออ๋อยังหนุ่มอยู่อ๋อ อ๋อ
<laughs> คุณสมชายเป็นคนบอกว่าเนี่ยต้องเอาเส้นคาวออก
อืม
แล้วก็เอาสวายไปทอดนะแล้วก็เนื้อมันก็จะเหลืองฟูใช่ไหมแล้วก็ก็ผัดอ่า คล้ายๆกับน้ำราดอ่ะเป็นกะเพรากรอบอ่ะอย่างนั้นอ่ะเป็นผัดเป็นคล้ายๆใบกะเพรากรอบมีผัดพริกผัด
อ๋อ
กระเทียมกับพริกลงไปราดสวายแสงจันทร์
แต่มันก็หายไปจากเมนูนะมันไม่ได้รับความนิยมผมว่า
อืม อืม
ขึ้นชื่อว่าปลาสวายเขาเลยไม่สั่งกันมั้งเออเป็นความเชื่อ
ใช่ มันเป็นความเชื่อไงเออ